มาเร็วพวกเรา มาร่วมแข่งขัน ถึงเราจะมาจากเหนือกลางใต้อีสานแต่เราก็อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน กลางอันดามันเมืองแห่งมังกรไฮเล้งที่แสนยิ่งใหญ่ ไม่เคยหวั่นเกรงมังกรไฮเล้งจะนำเราไปต่อสู้กลางทะเลใหญ่ ให้โลกได้รู้ว่าเราจะสู้ไปสู่เส้นชัยด้วยหัวใจมุกมังกร
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณหน้าสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีการเปิดศูนย์สื่อมวลชนชั่วคราว ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 หรือภูเก็ตเกมค่ะ
สำหรับบรรยากาศการเปิดศูนย์สื่อมวลชนชั่วคราว ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 ภูเก็ตเกม ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 ถึง 5 มิถุนายนนี้ ซึ่งเปิดที่บริเวณสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิด โดยมีนางสาวสมหมายปรีชาศิลป์ นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานต่างๆ รวมถึงสื่อมวลชน ร่วมเปิดศูนย์สื่อมวลชนชั่วคราวในครั้งนี้ด้วย
ครับถ้าพูดในภาพรวมในขณะนี้นะครับ กีฬา เยาวชน แห่งชาตินะครับหรือภูเก็ตเกมส์ซึ่งจะจัดวันที่ 26 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2555 นี้นะครับ ผมเรียนด้วยว่าชนิดกีฬาในขณะนี้กำหนดเรียบร้อยแล้วการแข่งขันมี 40 ชนิดกีฬาด้วยกันนะครับ สนามแข่งขันในขณะนี้ที่ทางกกท.ก็ดีทางคณะกรรมการลงมาในพื้นที่ก็ดีนะครับส่วนใหญ่ได้ข้อสรุปหมดแล้ว นะครับว่า ทั้งสนามกีฬาที่ดำเนินการแข่งขันเนี่ยนะครับจะครอบคลุม 3 อำเภอในจังหวัดภูเก็ตด้วยกัน นะครับ ส่วนเรื่องของงบประมาณในการดำเนินการ ในขณะนี้นะครับทางกกท.นี่นะครับได้สนับสนุนงบประมาณ เพื่อดำเนินการประมาณสัก35 ล้านนะครับ35 ล้านบาทเศษนะครับในส่วนของ จังหวัดภูเก็ตในขณะนี้ หลังจากที่เราแต่งตั้งคณะกรรมการและประชุม การดำเนินการมาโดยต่อเนื่องตลอดนะครับโดยเฉพาะยิ่ง สิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนนะครับว่าการเป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬาเยาวชน แห่งชาติแต่ละครั้งเนี่ยนะครับสถิติที่เราดูจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพนะครับจะใช้งบประมาณ 120 ล้านอัพขึ้นไปนะครับเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกกทนะครับเพียงแค่35 ล้านบาทนะครับมาปรับปรุงสนามกีฬาบ้างมาเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆบ้างนะครับ ในส่วนนี้ สิ่งแรกที่อยากจะกราบขอบพระคุณนะครับก็คือทางองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งจะรับผิดชอบในเรื่องของ พิธีเปิดปิดนะครับซึ่งเตรียมงบประมาณไว้อย่างน้อยก็ 20 ล้านบาทเศษนะครับ25 ล้านบาทเศษนะครับแล้วนอกจากนี้ยังสนับสนุนงบประมาณให้อีก10 ล้านนะครับ แล้วก็ยังมีสนับสนุนเป็นค่าจัดเลี้ยงอะไรต่างๆนี่นะครับนักกีฬาประมาณ5 ล้านก็กล่าวโดยสรุปว่าทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับจะช่วยเหลือประมาณ40 ล้านบาทเศษนะครับ
สำหรับการเปิดศูนย์สื่อมวลชนชั่วคราวในครั้งนี้ เพื่อใช้เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมที่เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 เพื่อใช้เป็นศูนย์อำนวยความสะดวกให้กับสื่อมวลชนที่เดินทางมาทำข่าวก่อนการแข่งขันกีฬาโดยเฉพาะกับสื่อมวลชนท้องถิ่น โดยภายในศูนย์สื่อมวลชนชั่วคราวมีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่อำนวยความสะดวกในการรายงานข่าวอย่างครบครัน อาทิเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โทรศัพท์ โทรสาร โต๊ะประชุม เอกสารข่าวความเคลื่อนไหวของแต่ละชนิดกีฬา โดยหลังจากนี้จะมีการเปิดศูนย์สื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ ที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้อีกครั้งหนึ่ง
ในส่วนของ สถานที่นะคะที่เราใช้เป็นศูนย์สื่อมวลชนชั่วคราวก็คือที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตบริเวณศาลากลางจังหวัดนี้นะคะ ถึงแม้ว่าห้องเราจะเล็กนะคะแต่เราก็มีคุณภาพนะคะจิ๋วแต่แจ๋วก็ว่าได้ค่ะคือในห้องนี้เราจะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ระบบที่ออนไลน์ ในความที่อินเทอร์เน็ต รวดเร็วนะคะแล้วก็จะมีแฟกซ์มีโทรศัพท์โทรสารที่ให้สื่อมวลชนทุกท่านเข้ามาใช้บริการได้อย่าง ตลอดเวลาแล้วก็สะดวกสบายนะคะอันนี้เราให้บริการทั้งสื่อมวลชนแล้วก็สื่อส่วนกลางที่จะมาล่วงหน้านะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะในความสำเร็จในการเปิดศูนย์ในครั้งนี้ค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกส่วนราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นจังหวัดนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็หลายๆส่วนนะคะท่านขนส่งจังหวัดนะคะท่านผู้อำนวยการอาชีวะ ท่าน ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ทีมงานทั้งหมดของพวกเราค่ะโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะคะน้องๆที่น่าทุกคนเนี่ยก็ได้ให้ ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะในการที่จะมาเปิดศูนย์ในวันนี้นะคะ
และตามที่จังหวัดภูเก็ตได้รับมอบหมายจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 ภูเก็ตเกม ระหว่างวันที่ 26 พฤษภาคม ถึงวันที่ 5 มิถุนายน โดยมี 40 ชนิดกีฬาร่วมชิงชัย อาทิ กรีฑา กอล์ฟ คาราเต้โด จักรยาน เทนนิส ฟุตบอล บาสเกตบอล ยิมนาสติก เรือใบ และอื่นๆ อีกหลายชนิดกีฬาด้วยศักยภาพความพร้อมในการเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก และมีกีฬาระดับชาติและนานาชาติ แข่งขันตลอดปี ทำให้ภูเก็ตเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยว และนักกีฬาชื่นชอบ และอยากจะมาเยือน
สำหรับความคืบหน้าในเรื่องของการเตรียมการกีฬาเยาวชนแห่งชาติจังหวัดภูเก็ตนะครับหรือภูเก็ตเกมส์นะครับซึ่งเป็นที่ทราบแล้วว่าจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยจะจัดการแข่งขันในวันที่ 26 พฤษภาถึงวันที่ 5 มิถุนายนนะครับโดยมี 40 ชนิดลีลาเนี่ยเข้าทำการแข่งขัน ซึ่งขณะนี้จังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของ สถานแข่งขันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในแต่ละสนามเนี่ยขณะนี้เหลือในเรื่องของการปรับปรุง ซึ่งขณะนี้อยู่ในเรื่องของการดำเนินการนะครับส่วนที่2ก็คือเรื่องของที่พักขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องที่พักเนี่ยขณะนี้ทางจ่าจังหวัดในฐานะเป็นเลขานุการฝ่ายเนี่ยนะครับได้ดำเนินการจัดเตรียมเรื่องที่พักไว้แล้วโดยทางจังหวัดเนี่ยได้เตรียมเรื่องของสถานที่โรงเรียนต่างๆรวมทั้งสิ้นประมาณ37โรงในการรองรับนักกีฬา 13,000 คนเนี่ยที่จะร่วม มาทำการแข่งขันนะครับโดยกระจายกันทั้งพื้นที่ทั้งอำเภอเมืองอำเภอกระทู้และอำเภอถลางนะครับ ในเรื่องของการจัดการแข่งขันโดยภาพรวมถือว่าขณะนี้จังหวัดภูเก็ตเราพร้อมนะครับพร้อมที่จะดำเนินการในเรื่องของฝ่ายประชาสัมพันธ์ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ยในฐานะรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยได้ทำการเปิดศูนย์ Press Center ศูนย์ย่อยในการทำหน้าที่ประสานงานนะครับเรื่องของผู้สื่อข่าวเรื่องของข้อมูลทั้งหลายก็ดีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย วันนี้นะครับจะเป็นการเตรียมงานอีกชิ้นหนึ่งซึ่งโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยจะเดินทางลงมานะครับเพื่อที่จะดูในระบบทั้งหมดในเรื่องของการจัดวางในเรื่องของ เลนต่างๆในเรื่องของการสื่อสารระหว่างผู้สื่อข่าวกับท้องถิ่นนะครับเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุด
คือวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตได้รับมอบหมายจากจังหวัดภูเก็ตและการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต ให้ดำเนินการ จำหน่ายและประชาสัมพันธ์สัตว์นำโชค ของกีฬาภูเก็ตเกมครั้งนี้นะครับ ซึ่งคณะกรรมการก็ได้กำหนดว่าสัตว์นำโชคนั้นเป็น เป็นมังกรทะเลนะเรียกเป็นภาษาท้องถิ่นว่าไห่เหลงแปลว่ามังกรทะเล ครับการดำเนินการก็ได้เริ่มเปิดตัวเช่นกันคล้ายๆ Press Center วันนี้นะครับเปิดตัวแล้วก็ได้ดำเนินการจำหน่ายตามหน่วยงานราชการ ห้างร้าน ทั้งรัฐวิสาหกิจแล้วก็เอกชน สถานประกอบการต่างๆเราก็ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีเช่นโรงแรม ภัตตาคารร้านอาหารต่างๆร้านค้าต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ได้รับการอนุเคราะห์จาก ส่วนราชการต่างๆทั้งในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็มีการจำหน่าย เป็น คล้ายๆจำหน่ายตาม ชุมชนต่างๆหรือว่า เป็นตลาดหรือตลาดนัดนะก็มีอาจารย์แล้วก็นักศึกษาได้ออกเป็นหน่วยหรือเป็นสายออกไปจำหน่ายซึ่งจำหน่ายอยู่ตลอดเวลา ในโอกาสที่วันนี้มาร่วมพิธีเปิด Press Center ชั่วคราว ของประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตก็อยากจะเชิญชวนในฐานะที่ วิทยาลัยได้รับมอบหมายในครั้งนี้นะครับเชิญชวน พี่น้องชาวภูเก็ตได้ร่วมกันสนับสนุนกีฬาภูเก็ตเกมกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 ครั้งนี้นะครับด้วยการช่วยกันอุดหนุนซื้อ มาสคอตมังกรไห่เหลงเนี่ยเยอะๆจะได้เป็นเงินสมทบทุนในการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ครับ
และสำหรับตัวมัสคอตที่ระลึกที่ใช้ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 ภูเก็ตเกมในครั้งนี้คือ มังกรไห่เหลง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เยาวชน และประชาชนจังหวัดภูเก็ต ตื่นตัวและมีส่วนร่วมสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้ด้วย โดยมีการวางจำหน่ายที่บริเวณวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมจับจองมัสคอตมังกรไห่เหลงมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะคะ สันติสุขชูกลิ่นถ่ายภาพ ดวงพรสุเดนทีมข่าวซิตี้นิวรายงาน